สยมพานใช่ไหมโตตอนก็หลับ แล้วมาทำไมเหรอมีนั่นชื่อมายันคุณแม่ เออมีจดหมาย จดหมายใครอ่ะ จดหมายจอมยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่คือจอมยักษ์สยมพานไปยะค่ะ ท่านมีเรื่องอะไรที่ได้มีหนังสือมาเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ นี่แหละครับ ไอ้น่ะเตะตอนอ่านเลยเตะตอนอ่านเลยครับ ฉันต้องอ่านแน่ เอ๊ะมีใจความว่าไงนะ อืม เมื่อพระจอมเจ้าจงพระสยมพานปฏิริจักรพรรดิ เปรียบเกียรติประวัติไม่มีใครสู้เสมอสอง ในจารึกสร้างทรงลงนำทองบรรจุซองลังพยักอัครา ออกความประสงค์ทรงสนิท เพื่อเป็นมิตรมุ่งไม้นี่นะ ความประสงค์ทรงสนิทมิตรมุ่งไม้เพื่อจะได้รุ่งเรืองไปเบื้องหน้า พระแม่เจ้าจงโปรดนี่พระกรุณารับอาสาของจอมกระหม่อมมัน คอยแตกสานันดูรูประวัติว่ากษัตริย์แดงอสูรประอยู่นั้น ต้องเป็นไม้ลายคูอยู่ชานันสยมพันก็ครองรักน้องมันตนีว้าย ไอ้โอ้แล้ว เออเออเออไอ้นั่นปันปลื้อเหลือนไร เหลือนไรแกตบจานดันป้น มูดเหลือดอดแล้ว ยินมูดมันเป็นหลัดดวนอยู่ตบทำไร เจ็บใจที่สุดจอมยักษ์สยมพาน ไอ้จอมยักษ์จอมมาร เหมือนสัตว์เดรัจฉาน จะมาสู่ขอมาแต่งงานกับฉันเหรอเนี่ยเลวมากนายของแกน่ะ ชักจะเหิมเกริมลืมตัวแล้ว ถึงจะขอฉันแต่งงานนะเนี่ยอืมแล้วมันก็มีความประจนแบบนั้นแล้วก็รับ พูดกับเขาไว้ดีๆสิมันธนี ไม่พูดดีกันมาละ เลวนี่กลับไปบอกนายของแกว่า ฉันไม่ยอมให้ข้ามขาฉันหรอกน้ำหน้าอย่างไอ้ยักษ์สยมพานนั่น ฉันยอมนอนกับสุนัขจะดีกว่านอนกับไอ้สยมพานได้ยินไหมได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วได้ยินแล้ว งั้นไปบอกเจ้านายแกรีบไปแล้ว แกช่างว่าถ้าสมมติว่าพนางไม่ยอมรัก ไม่ตกลงที่จะแต่งงานแกที่ ยอดตานมามาที่เมืองครับยอดมาที่เมืองแน่นอนออกไปวาย นี่เธอ ทำไมท่านพญา เธอรู้ไหมการกระทำแบบนี้การพูดจาวู่วามเป็นเป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเราเอง เปรียบเสมือนเราขุดหลุมฝังตัวเองลงไป นี่ชักน้ำเข้าเรือชักเสือเข้าบ้าน ทางที่ดีเธอตอบสารก็ไปสิ บอกว่าเธอน่ะแต่งงานแล้วมีสามีแล้วมันก็หมดเรื่องหมดราว นี่ปฏิเสธดื้อๆแล้วก็ด่าก็ไปแถม มันเสียเพราะปากนะปลาหมอจะตายเพราะปากขอให้เธอรู้ไว้ด้วยคุณไม่ต้องเสือก อะไรมันจะเกิดขึ้นขอให้มันเกิดขึ้นมาจะไม่กลัวหรอก ข้าศึกอะไรจะไม่กลัวทั้งสิ้น เอาละเอากันนั้นก่อนแล้วแต่เธอ เราจะต่อตู้สู้ศึกบัดนี้หรือไม่ปรึกปรัน จะข้อรมรันนานนักหรือกับพวกอยากซ่า พระนางเรียกประชุมคุณศึกบัดนี้ช่วยศึกลา กำหนดกาเกณฑ์นะกำหนดกาเกณฑ์เกณฑ์การวิโรรานรน ประกาศบทของนะของกฎอัยการศึกให้สอมฝึกตานานชานประมน ให้เตรียมตัวไว้บรรบุกรุกรานรอนเกณฑ์ราษฎรเข้าสู่ค่าย ล้วนแต่ใช้ชะกัน ใครอวดดีนี่ให้จะขายทหารใช้มาตรการรุนแรง เข้มแข็งขัน ทหารฝึกคืนนี้ทุกคืนวันตั้งแค่ขันจำปาทอง เมืองของนางมันตนา สยมพานจอมันรอกวังข้าววังได้เจ้านางพระยามารวมมอน คงจะไม่ถึงปีมีลูกอ่อนผูกเปรป้าช้างให้นอนที่หน้าปราง แม่ของหนูพออยู่ที่ในห้องกอดประคองเจ้าไว้ไม่ยอมมา คิดใจเงียบแนบชิดสนิทนางดวงตานางมุ่งมองทางคอยนางงาม เดี๋ยวนายทหารมารายงานเรื่องเจ้าเศร้าครั้งนี้เราจอมยักษ์นังสักตาม นางตอบว่าอย่างไรไว้แจ้งความที่นางงามตอบมาว่าอย่างไรเอาว่าไง ได้ปราบกลับมาแล้วอืม นั่นจดหมายของใครล่ะ จดหมายก้อนฐานนั่นแหละประนานจนนายกลับมา เอาเขาส่งตีกลับมาไปยากา อืมประนางโมโหเล่ได้มัวตัวดีเอาดินเอาตีนถือกับ ในปลาชาติเช่นนั้นตึ้มตึ้มตึ้มกันมันหนาเมิดหนาเมิด โอ้โห นี่หมายความว่าเธอพอใจใช่ไหมพอใจไรอ่ะ จัดคบผมกับจดหมายนิ้วติดมากันปังกับมูแหกเลย อืมน้ำตาออดเลยปุ้มหลอน แกด่าเลยได้แกว่าไม่น่าไอ้จอมยักษ์อุบาทจัดตัวไอ้จัดน่ะลอกว่า จักจะจักเติมเคลิ้มแล้วเอากันใหญ่แล้วจักจะปีนใหญ่ขึ้นมาแล้วอีแต่นานกับประนานมันตานี่แกว่าคนเหมือนคุณแกแม่กอดแกแกนอนกอดมาดีว่ากอดคุณบัดซบ เจ็บใจนะไอ้ปราบก็รับ จัดการเตรียมเกณฑ์ทหาร ห้ากองพัน พร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์เรียบร้อย เดินทางบุกเข้าในเมืองจำปาทองวันพรุ่งนี้ ได้ยินไหมได้ยินแล้วก็รับจัดการอย่างนี้ ก็รับ มีความโกรธแค้นเจ้าเศร้าซะยิ่งนัก ที่มันไม่ยอมรับกับกูนี่ผู้กล้า ประชุมนายทหารนั้นบัดนี้ประเตรียมการตั้งนิทานจอมยักษ์ไร เราจะได้บรรยายความ นครนี้ชื่อว่านครแก้วสังกัด องค์พระยาองค์ราชาธรรมประสิทธิ์ กับพระนางจิตวิภา มีพระโอรสชื่อว่าองค์ชายเฉลิมพล บัดนี้องค์ชายเฉลิมพลกำลัง พระชนมายุได้ ยี่สิบพรรษาแล้วสมควรแล้วที่จะต้อง มีพระบรมชายาคู่ใจ เพราะมัวจะเหลวไหลอยู่ไม่ได้ เพราะพ่อแม่ก็แก่แล้ว จำเป็นที่จะต้องสถาปนาขึ้นเป็นพยุพราช แต่กำลังเป็นทุกเรื่องพระชายาที่จะ อภิเษกสมรสกันนั้นจะเป็นใครอยู่ที่ไหน ตอนนี้กำลังนั่งปรึกษากันก็โปรดติดตามฟังต่อไปครับ วันรุ่งเรืองหมุนเวียนเปลี่ยนมาไหม รุ่งอรุณหมุนเวียนเปลี่ยนมาไม่เงาราตรีนี่โลก หลับเลือนไปอุทัยไข่แสงทองที่สองฝ่าดิน มาตอนรุ่งแรงแจงสีสวีวัน คนขยันตื่นนอนหรือก่อนพักสิ้น บางประกอบการการที่ทางหากินไม่สูญสิ้นเสียเวลา เขาเรียกว่านาทีทอง องค์พระราชาธรรมประสิทธิ์บัดนี้หรือจิตเป็นทุกข์ องค์พระราชาธรรมประสิทธิ์จิตเป็นทุกข์หมดความสุขพระนางเจ้า ปล่อยมีความเศร้าหมอง เรื่องโอรสเป็นนุ่มนี่ไว้ขนองจะลอยลองตามอารมณ์ รอยเห็นว่าไม่สมควร กับเจ้านายฉันผู้ใหญ่ไม่ก้าวหน้าขอบแต่คนนายฉันตำพวกที่ทำนาสวน ไม่รักเกียรติรักศักดิ์รักนำนวลเวลานี้สมควรที่ ลูกจะมีคู่คิด พระมารดายับมานั่งเข้าไกลๆอย่าเกลียดจัง ลูกนักหวังแม่สั่งสักนิด สมควรละพอหนูที่จะมีคู่คิดพ่อกับแม่ยิ่งแก่ลงทุกวัน พ่อกับแม่หรือยิ่งแก่ยิ่งคิดว่าความหวังกับเนื้อหอมจอมควัน ชอบเศร้าแบบไหนนี่ไว้บอกลาพันไปสู่ก็พูดติดต่อวิวา ผู้หญิงคนงามก็ไว้ตามคนรักแต่ยอดใหญ่เธอนี่อยู่ไหนนะ พ่อข้าแม่ไก่หรือชาวไร่ชาวนาหนุ่ยอย่าลอกไม่ลองบอกชนนี้ เออ ว่าไงลูก หืม พ่อแม่นะแก่เต็มทีแล้วลูก มีลูกคนเดียวเท่านี้ล่ะ แต่ที่จะเห็นที่จะได้เป็นผู้ปกป้องครองบ้านครองเมืองต่อไปนะลูกแม่เฉลิมพล สมควรแล้วที่ลูกของแม่จะได้สถาปนาตนขึ้นเป็นกษัตริย์ ครองเมืองแก้วสังกัดของเราอีกต่อไป เออแต่ลูกยังไม่พร้อมนะเด็ดแม่ยังไม่พร้อม ดูพูดสิลูกโตเป็นหนุ่มแล้วนะลูกนะ อายุย่างเข้าในวัยเบญจเพสแล้วสมควรแล้วลูกก็นั่นสิลูก สมควรที่จะ อภิเษกสมรสได้แล้วแล้วก็สถาปนาลูกขึ้นเป็นประยุพราช เพื่อจะได้เป็นกษัตริย์เมืองนี้แทนพ่อและแม่ต่อไป พ่อแม่นะแก่แล้วลูกย่อนสมรรถภาพในการที่บริหารราชการแผ่นดิน เจ้าชอบใครรักใครอยู่ที่ไหนบอกพ่อบอกแม่นะลูกพ่อแม่พร้อมแล้วที่ไปสู่ขอให้แล้วก็จัดการอภิเษกสมรสให้กับลูก แต่ว่าลูกยังยังไม่มีคนรัก แหม ยอดทองครับ ลูกหมี
ครับ
แกสองคนอยู่ใกล้ชิดกับเฉลิมพลลูกชายของฉันเห็นลูกของฉันไปติดพันผู้หญิงที่ไหนบ้างไม่แกไม่ยุ่งใครเลยครับ แกอยู่ถึมๆแต่แก อยู่แต่ในร้ายในหน้าอยู่กับชาวไร่ชาวนาอยู่ปนั้น นั่นนะ โดยเฉพาะข้าราชการฉันผู้รักผู้ใหญ่แกไม่เข้าหน้าใครแกไม่ยุ่งใครนะ ไม่รู้อย่างในนั้นไม่ตรงหน้าน้องใช้เรื่องพ้นเราไอ้ไร ไอ้นั่นเลย ไอ้ที่ว่ากูกับก้องคนนิ่งกัน นั่นเนี่ยถ้าตรงนู้นแกยังไงนั่นกูว่าแกตรงนี้เป็นแล้วนี่แกยังไม่ได้นู่นนะไม่รู้นู่นนี่นั่นนู่นเลย ฟังยากหน่อยมีนี่เลย เอางี้กันแล้วกัน ไปเป็นการตัดปัญหา นะ ขอให้ลูกหมียอดทองไปประกาศทางสถานีวิทยุประกาศว่าผมไม่ทราบครับ ประกาศว่า บรรดาหัวเมืองทั้งหลาย ที่อยู่ภายใต้การปกครองของเมืองหลวงแก้วสังกัด หรือบรรดาเพื่อนมิตรประเทศ เจ้าเมืองหัวเมืองหนึ่งหัวเมืองใดใครมีลูกสาวอายุไม่เกินยี่สิบปีแต่ไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดปี ขอให้นำพามาภายในเมืองแก้วสังกัดภายในวันที่สิบของเดือนหน้านี้ นะเราต้องการที่จะ คัดเลือกลูกสาวของท่านพญาเนี่ยให้แต่งงานกับลูกชายเรา โดยให้หล่อนแต่ละคนมานั่งกันในพร้อมหน้าพร้อมตา สิ่งสำคัญที่สุด จะให้องค์ชายเฉลิมพลเป็นผู้ที่เดินมองหาผู้หญิงที่สวยงาม เห็นพ้องสมควรแล้ว นะสวมพวงมาลัยให้และจะได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นเข้าใจที่ฉันพูดไหมเข้าใจไหมครับ ว่าไง เฉลิมพลเห็นพ้องไหมลูก ก็แล้วแต่เสด็จพ่อเถอะ ลูกพร้อมแล้วที่จะทำตามเสด็จพ่อมีคำสั่งไปค่ะดีมากลูกงั้นลูกไปพักผ่อนได้ แล้วลูกมียอดทองทั้งสองคนเนี่ย ไปจัดการโฆษณาที่ประชาสัมพันธ์ได้แล้วถ้าทดพลันทุนลาไป มาลูกตกลงปลงใจดีพระทัยได้ยิ่งนัก ว่าไงลูกรักอภิเษกซองในคลองกรุงศรี มีกับทองตรงมายังที่หน้าบัดนี้หรือสถานี โอกาสนี้มาออกโอดเพื่อทำการโฆษณา มาถึงท่านี้คุณจะรู้แล้ว มึงกับกูก็ลงมือโฆษณาประชาสัมพันธ์ เล่นกันตาจอง วันนี้สมพรไม่รู้หมอไปมึงกับกู แต่ว่าจะขึ้นกูได้คนเป็นสมพร ปันเรื่องหุ้นไกลๆกัน มึงกับสมพรมันไง นักเรียนรุ่นเดียวกับกู เคยสมพรมันไงสมพร รุ่นเดียวกันเลย ขึ้นหมอนึ่งพร้อมกันเพราะว่าสมพรเฉพาะกูออกจากฉันชอบ แล้วมึงเรียนอยู่เพื่อ เรียนเรียนกูหลายออกแต่ว่าดีลูก ในวันนี้สมพรไม่ได้อยู่มึงจัดการโฆษณากัน ที่นี่ สถานีกรมประชาสัมพันธ์แห่งนครแก้วสังกัด เครื่องส่งนี้ก็ สองเมตร จะไซเคิล ความยาวหนึ่งคืบกับสองนิ้ว ต่อไปนี้เป็นรายรายละเอียดของข่าว ดวงอาทิตย์ขึ้นตะวันออกตอนเช้าและตกทางทิศตะวันตกตอนเย็น เหมือนปกติตามทุกๆวัน อ๋อแม่นแล้วเชื่อไป ราคาของในท้องตลาดสุกรกิโลกรัมละสิบกรัม นะ ไอ้สำหรับราคาเนื้อสดนี่ไม่แน่นอนนะ บางทีก็แปดสิบ บางทีก็ต่อได้เจ็ดสิบ บางทีก็ สามบาท ไอ้นั่นเนื้อเน่า ถ้าอยากจะกินเนื้อเน่าไปหลังสถานี <laughs> นั่นแหละโลหนึ่งสองบาทของถูกๆนะ เออ แล้วก็ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวจากกรมอุตุนิยม ลมจะพัดทุกวันโอ้แม่นละ ไม่รู้มันแรงไงไร เขาก็จะคุยจากการโฆษณาทุกตอง เออบรรดาท่านพญาเจ้าเมืองทั้งหลายหัวเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นในประเทศแก้วสังกัด หรือหัวเมืองต่างประเทศ ใครมีธิดาสาวนะ ขอให้นำพามา ภายในเมืองแก้วสังกัดวันที่สิบของเดือนหน้านี้เดือนมีนาคม พามาเพื่อต้องการที่จะให้องค์ชายได้ เลือกผู้หญิงเหล่านั้นมาเป็นคู่บารมี และสวมพวงมาลัยให้ แล้วจะได้อภิเษกสมรสกับ องค์ชาย เฉลิมพลซึ่งเป็นโอรสของกษัตริย์แห่งนครแก้วสังกัด จบข่าวอืม ไปหาข้าวต้มกินว่ามึงกับกูไปกับไปกันนั้นเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วมาก มีกระทองโฆษณาที่นาจัก ในยิงนักข้าวกระบือนี่ลือกระชอน ข้าวรู้สิ้นไปทั่วทั้งนคร และตั้งไว้ก้อนกล่าวถึงพระราชา พี่น้องคนหนึ่งคนใดที่ไม่ได้เอาซาดมาครับนะ พี่น้องคนหนึ่งคนใดที่รู้ตัวว่าฐานไม่ได้เอาซาดมาเหยาไปเลยพี่น้องเออ ซาดนี้ซาดวัดนะครับ เขาไปเอาซาดของวัดมานะครับเหยาไปเลย มันน่าเกลียดนะครับนะ กรุณาเอามาคืนด้วยนะครับ นะไม่ใช่ว่าพี่น้องที่รักมาไม่ใช่แต่ว่า เอาติดมือลืมเนี่ย ถ้าเราเอามาคืนเขาด้วยนะครับเพราะซาดทั้งหมดนี้เป็นซาดวัดเดี๋ยวเขาไปเอามา นำท่านผู้ชมมาพบกับพระยาบัว ซึ่งมีธิดาสาวชื่อว่าบัวบก วันนี้พระยาบัวจะนำธิดาบัวบก ไปเมืองแก้วสังกัดเพื่อจะไปให้องค์ชายเฉลิมพลได้เลือกเป็นคู่ จะได้มีตำแหน่งพระชายา ธิดาบัวบกเนี่ยจะได้รับตำแหน่งพระชายาหรือเปล่าโปรดติดตามฟังต่อไปครับ น้องงัดทั้งสองตอนนี้ได้ประคองทาง งัดผมทั้งสองเลยจะประคองนักกันตัง ขอบใจพี่น้องอย่าเดิมมาควังสิทธิ์ปลองนั่ง จานผู้ควังนั่งแล้วคอยไป ค้นคว้าไม่ตกพี่น้องเออที่หลอกหลอกไปไหน บอกให้เข้าใจฉันชื่อไว้พระยา เอ้ยเข้าใจชื่อไว้พระยา มีลูกสาวเจ้าช่วยอามนักแน่ รูปโอโซภากายาน่ารัก นมนางตังงอนน้ำมันก่อนสาว รูปองนงลักนาคมุกสุด ปากวินแวงหน้าแข็งเป็นตุด รูปองนงนุดรูอุดวงดีหาย ไม่รวยได้พอป่าดอได้ พูดไม่อ้ำสักนิดหนึ่งมือตายห้องว่าลูกหลูดวง โม่ตายจนไม่รวย มือตายห้อง อันเจียมตัวแล้ว ไม่ไหวปากกูไปให้เขาเรียกกู เจียมตัวเรียกว่าเจ้านุยนู้ ยังไม่ทัดเรื่องไอ้ไรแต่นักหน้าหรอก รูปราได้รุ่นได้รูป รูปไปหังไม่รูปไปไหนแล้ว เออแต่ว่ากันก่อนเจ้าพ่องเนี่ยยังไม่บอก จึงไอ้ปายุงปายันต้องเอาไปได้ได้เหลือง เพราะว่าการพาลูกสาวไป ให้เขาร่วมปากพวงมาลัยนี่หมายความว่ามึงต้องแคว้นเครื่องยุ่งเครื่องยันกัน เพื่อต้องการทำให้เขาเห็นแล้วเขารักเขาลงเลยรักให้กูขี้กูขี้ไปเลย ขึ้นต้นไม้ช่วยแรงกาท่าก็ว่าแล้วนะ อันเลยรับรองว่าตำแหน่งที่พี่ต้องได้มึงอยู่แล้วในด้านรับประเทศไม่ต้องห่วงได้แล้วเออ แล้วพอนี่แรงเร็วอีตาย ส้มแล้วในประชาชนเขาสมัยนามว่าพระยาไว้เนอะเอาใจใจแรงเร็วเร็วไม่ได้ อืมไปก็ได้แล้วไปพ่อ รับรองว่าลูกสาวพ่อต้องได้ที่หนึ่งนะพ่อไอ้แม่นอยู่แล้ว เชฟมึงเคยมันทันเลยแหละเตี้ยนู้เล่นกาวเกดากาวง มันมงมึง แน่นอนอยู่แล้ว ใช่เลยเบอะบะ ไปลูกพ่อจะนำไปเลย รีบดับตัวตาลูกสาวเออแล้วพ่อจะพาเจ้าไป แต่งตัวชัดแล้วคุณพ่อแค่เราเชียนชาทำไร ต้องคนตั้งใจมุ่งปัดชิมทิศ มาตานุยเรามุ่งปัดชิมทิศค่ะ พอขาดรุนใจลูกเศร้าเสียฤทธิ์มัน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  พอเรารีบต้องติดคลาไกล ไปสังกัดประธานี